น้องดีใจมากเลยนะครับไป ได้ออกมาเดินเล่น ไปสกายไป เดินเดิน เป็นไงครับน้องน่ารักไหม น่ารักมากนะครับ ไปทางไหน ดีใจหลายดีใจหลายไปไป ที่ดีใจครับดีใจนี่ พันแล้วนะสายพันแล้วนะไป น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก ตาสีอะไรเนี่ยตาสีหมอกโอ้ย ไป go let's go ไม่มีอะไรทำครับวันนี้พา สุนัข นายจ้างครับมาเดินเล่นนะครับ ตอนเช้าเพราะว่า นายจ้างไปเที่ยวนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวก็ เอ้ย แรงดีใช่ปะ เอาเล่นถ้วยแล้วเอาไปจัด จัด จัดเอ้ยจัดจัดเอ้ยจะแนทแนว เฮ้ยโบ โลโลโลสกายสกายนะครับน้องชื่อสกายนะครับ เป็นเพศเมียนะ กำลังจะผสม แค่ตัวเล็กๆนี่ก็ตัวละหมื่นนะครับหมื่นเช็คนะ หมื่นเช็คก็ตีเป็นราคา90,000บ้านเรา90,000กว่าๆบ้านเรา ดูความน่ารักของน้องนะครับ เป็นหมาแสนรู้ ก็จะเดินรอบโรงงานนะครับผม เดินรอบโรงงานของเรา นั่งสวยๆสิคะ นั่งสวยๆสิคะหนู ดูตาเขาโอ้สวยนะไป โก้ โบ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  โอ้โหเก่งมากเก่งมาก stand up นะครับโอ้โหดูครับเขาก็โดดขึ้นกับก้อนหินนะครับดูครับเขาเก่งมากนะครับ เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะหนูน้อยเก่งมากค่ะ ไม่รู้ฟังออกหรือเปล่านะครับหมาอิสราเอลนะครับนี่ สุนัขอิสราเอลแต่ว่าเราพูดภาษาไทยกับเขานะครับเขาจะรู้เรื่องไหม โบโอ้ โอ้ โอ้ตูบตูบตูบหนูตูบมากเลยนะลูกสกาย ไป อย่าโดดเยอะ อย่าโดดเยอะ ไอ้ยะ ก็พามาเล่นนะครับเดินมาเล่น รอบโรงงานสัก สองรอบ เมื่อวานนี้เขาอยู่ในกรงทั้งวันนะครับเพราะว่า ลืมปล่อยนะครับลืมพามาเดินเล่นนะครับ นี่ก็โรงงานของเราเอง เดินนำไปเลยลูก เดี๋ยวพ่อเดินตามมา บรรยากาศเช้าๆครับ ประมาณ7 โมงเช้า วันนี้ก็มีนัดว่าจะไปทำงานรับจ็อบนะครับแต่ว่าโทรไปแล้วเขาไม่รับสายนะครับ ตกลงกันไว้แล้วนะครับ วันละ200แต่ไม่เห็นโทรมานะครับก็คงจะไม่ได้ไปแล้วดูท่าแล้ว ไม่ได้ไปก็หารายได้อย่างอื่นนะครับ พอได้ค่ากับข้าว มีต้นมอนนะครับโอ้ต้นมอนนะครับ ต้นมอนนะครับผมเอาไว้ใส่ต้มไก่ต้มเป็ดนะครับ อะไรหนูไป นี่ก็เป็นแอร์นะครับ ปั่นทั้งวันทั้งคืนนะครับผมแอร์ตู้เย็นเนาะ โรงเย็นของเรา นี่ก็เป็นโครงรถเก่านะครับผม นายจ้างเป็นนักแข่งรถนะครับแกชอบรถมาก แกก็รถเก่านะครับมาดัดแปลงนะครับ ตอนนี้จะทำสีใหม่แล้วก็ติดเครื่องนะครับแต่ว่าเป็นเครื่อง สูบน้ำบ้านเรานะครับ6แรงครึ่ง นี่ครับรถครับ ดัดแปลงเอานะครับนี่ ใส่เครื่อง พาน้องเดินเล่นนะครับน้องสกายนะครับชื่อเขาสกายตาสีออกสีหมอกๆนะครับไม่ใช่ฟ้านะครับ ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยครับ น่าจะเดินออกหน้าบ้านด้วยนะ พาแกเดินไปนะครับ ผ่อนคลายเพราะว่า นายจ้างก็ไปเที่ยวกันหมดนะครับ ก็เหลือลูกจ้างอยู่แค่2 คน สงสารครับผมตอนคืนก็เห่านะครับเพราะว่าไม่เห็นเจ้าของครับปิดไฟหมด ปกติเจ้าของจะมาเล่นด้วยตลอดนะครับสกาย สกายดูนะครับเราจะเรียกน้องว่าน้องน้องจะรู้ชื่อตัวเองไหมสกาย โบ sit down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  โอ้ โตบโตบหนูเก่งหนูเก่งไป go เดี๋ยวพาไปเดินเล่นข้างหน้าข้างนอก พาเดินเล่นข้างนอกไป สัก3 นาทีแล้วค่อยกลับมา เข้ากรงเหมือนเดิม เพราะว่าปล่อยไม่ได้นะครับเพราะปล่อยมันจะไปสมกับตัวอื่น เขาจะเอาแค่พันนี้นะครับพันนี้ลูกแพงมาก ตัวหนึ่งก็เกือบแสนบ้านเรานะครับ ดีที่เป็นตัวเมียนะ ถ้าตัวผู้นี่โห เหนื่อยแน่ น้องน่ารักนะครับ พูดง่ายไม่เถียง อยู่ด้วยกันทั้งวันก็ไม่พูดนะครับมีแต่แลบลิ้น ตอนนี้เราก็จะเดิน ไปตามถนนก่อนนะ พาน้องเดินเดี๋ยวรถมา ไปจ้าไปจ้าไปจ้า พามาเดินเล่นข้างนอกสักพักนะครับ เดี๋ยวเราก็พากลับเข้าบ้าน ผ่อนคลายบ้างนะครับผม อยู่แต่ในกรง บรรยากาศรอบๆตอนเช้า ยามเช้าๆนะครับ ที่ประเทศอิสราเอล เงียบครับ ช่วงนี้วันเสาร์ด้วยเป็นวันหยุดนะครับ ก็ตื่นสายกันมากนะครับ 10 โมง 9 โมงนะครับพอตื่น เจอหมาจรจัด2ตัวครับข้างหน้า เราต้องดึงเขาไว้นะครับ ไม่ให้เขาไปหาหมาจรสัตว์2ตัวนั้นโดนกัดนะครับ นี่คือเป็นต้นมะนาวนะครับ เราปลูกไปเองครับ ต้นมะนาวตัวนี้ดูครับ ลูกดกมากเลยนะ ลูกดกมากเลยต้นมะนาวตัวนี้ มีน้ำไหมเนี่ย โอ้ น้ำมีนะครับ น้ำมีนะ เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนนะครับ เขาปลูกไว้นะครับ ใส่ระบบ สายยางนะครับ ผมเป็นน้ำหยดเนาะ นี่ก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ พาน้องมาเดินเล่น เซ่ จับจับ จับ โอเค โอ้ โอ้โห ตัวนี้ก็ดกมากเลย ไปกลับบ้าน เหนื่อยแล้วสิ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับผมกดติดตามด้วยนะ จะได้ติดตามน้องไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาน้องลงคลิปเรื่อยๆนะ น้องน่ารักมาก ดูสิครับ ขนฟุยเลย ขนนี่ไม่ได้อาบน้ำนะครับเนี่ย ขนยังสวยขนาดนี้เลยไม่ได้อาบน้ำนะ